สวัสดีครับ เรามาตั้งวันนี้จะมาตั้งนาฬิกาปลุกแบรนด์แท้ออซันนะครับ อันดับแรกนะครับ เรากดโหมดด้านล่างนี้นะครับ ผมกด 2 ครั้งนะครับ ครั้งแรกเนี่ยจะเป็นตั้งจับเวลาครับอันสองนี่จะเป็นตั้งปลุกนะครับ ผมจะตั้งไว้ที่6 8โมง เพิ่มมากดด้านบนนี้นะครับ บนขวามือนะครับ 7 8อย่างเงี้ยครับ เลื่อนนาทีกดด้านล่างนะครับ ผมกดด้านล่างนี่นะฮะ1เป็น15นะครับผม8โมง15นาทีครับผมแค่นี้คือตั้งปลุกแล้วนะครับทุกแล้วก็มากดโหมดตัวนี้อีกครั้งหนึ่งครับผม เราตั้งปลุกไว้8โมง15นาทีรู้ได้ยังไงครับ มันจะมีกระดิ่งนะครับ กระดิ่งเล็กๆครับขึ้นตรงนี้นะครับนี่คือกระดิ่งนะครับ ให้ลูกค้าดูตรงนี้คือเราตั้งไว้ประมาณ8โมง15นาทีไม่งั้นก็กดดูตรงนี้ก็ได้ครับ กดด้านล่างล่างขวาครับ8:15คือเราตั้งปลุกเอาไว้นะครับผม ด้านบนนี้จะเป็นวันที่นะครับ เดือน6วันที่15ด้านบนครับ บนวันที่อันนี้เป็นไฟครับ ขอบคุณครับผม